เราทำการเกษตรเนี่ย ถ้าเกิดเราจะรอเทวดาฟ้าฝนนี่ยากจัดจน หนี้เพิ่ม ยังไงหนี้ก็แรงขึง ถอ 2 นิ้วนะ คราวนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังว่า จากหน้าถอเนี่ย จากหน้าถอ จากหน้าบ่อแล้วกัน จากหน้าบ่อเนี่ย ดันไกลสุดได้เท่าไหร่ บางคนกำลังจะตัดสินใจซื้อปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ เอ๊ะ ถ้าเกิดเราซื้อน้ำ เราต้องตั้งถอพักไหม ถ้าเกิดเราตั้งถอพักแล้วเราจะรดน้ำไปเนี่ย น้ำมันจะดันไปได้ไกลเท่าไหร่ แล้วมันจะไปถึงกกไม้เราได้ไหม เราต้องทำยังไง ปั๊มเราจะพังหรือเปล่า อะไรแบบนี้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเปิดคลิปกันในซ่าน้อยเนาะ บรรยากาศดี แดดไม่ค่อยออก แดดไม่ค่อยออกก็ไม่ค่อยดี เพราะเราต้องการน้ำอยู่ แต่นี้ใช้ปั๊มน้ำดึงน้ำทำการเกษตรทั้งสวนทั้งนาเนาะ วันนี้จะมาคุยเรื่องปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ ส่วนวิธีการ การจะเจาะบ่อ วิธีการเลือกแผงเลือกแผ่นอะไรต่างๆนี้ เคยทำคลิปไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เอ๊ะ เราต้องหาข้อมูลยังไง แผงโพลี โมโน ฮาล์ฟเซลล์ยังไงดีกว่า ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้ คลิปเก่าๆมีเคยทำไว้แล้วนะ วันนี้ก็ลองมาจะเล่าเรื่องปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์ หรือปั๊มซับเมอร์เรานี่แหละ ระบบ AC/DC นะ ว่าเป็นไงบ้างเนาะ <coughs> ทุกวันนี้ต้องเกริ่นก่อน ถ้าเกิดเราทำการเกษตรเนี่ย ถ้าเกิดเราจะรอเทวดาฟ้าฝนนี่ ยากจัดจน หนี้เพิ่ม ยังไงหนี้ก็เพิ่มนะ มีแต่นี่ ว่าไงดีกว่า ปลูกอะไรไปก็ตายเอี่ยมนะ ถ้าเกิดหุ้นกับเทวดาไม่ไหวครับ ดังนั้นระบบน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องปั๊มน้ำนะ พอดีบ้านเจาะมาได้ประมาณปีเข้าเกือบเข้า 2 ปีแล้วแหละนะ เจาะปั๊มน้ำมา คราวนี้ก็จะมาคุยว่า เอ๊ะ เรา เจาะ บ่อบาดาลขึ้นมาแล้วเนี่ย เราทำยังไงในการรดน้ำต้นไม้นะ ต้องบอกงี้ ปั๊มน้ำเนี่ย มันเป็นน้ำใต้ดินของเราไม่มีถอพักไม่มีอะไรเลย เอาแบบ basic standard ง่ายๆเลย เจาะลงไป วันไหนพระอาทิตย์ดีก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ วันไหนแดดจะจ้าวันไหนแดดไม่ค่อยดี เราก็จะใช้ ไฟฟ้าเอา แล้วแต่ปกติก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะเราต้องการลดค่าไฟ สู้ค่าไฟไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าเกิดใช้พลังงานไฟฟ้านี่แย่เหมือนกัน ดังนั้นใช้พลังงานแสงอาทิตย์จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเรานะฮะ ไอ้นี่ปั๊มนี่ต้องเกริ่นก่อนไอ้นี่เป็นปั๊ม แรงขึงถอ2 นิ้วนะ คราวนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังว่า จากหน้าถอเนี่ย จากหน้าถอจากหน้าบ่อแล้วกัน จากหน้าบ่อเนี่ย ดันไกลสุดได้เท่าไหร่ บางคนกำลังจะตัดสินใจซื้อปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เอ๊ะ ถ้าเกิดเราซื้อน้ำเราต้องตั้งถอพักไหมถ้าเกิดเราตั้งถอพักแล้วเราจะลดน้ำไปเนี่ยน้ำมันจะดันไปได้ไกลเท่าไหร่แล้วมันจะไปถึงกกไม้เราได้ไหมเราต้องทำยังไงปั๊มเราจะพังหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นี่อย่างที่บอกแหละใช้มารวมๆเกือบ2 ปีเกือบหมดประกันแล้วแหละนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เรา ใช้ทำแบบไหนแล้วดันน้ำไปได้ไกลเท่าไหร่กับปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แรงขึงหน้าซองนะจะดันน้ำไปได้ไกลเท่าไหร่ไปเราไปชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระบบน้ำ submerse เนี่ย 1.5 แรง นะ หน้าซองจะดันน้ำได้กี่เมตรเดี๋ยวเรามานับถอเมนกันก่อนเลยเนาะถอเมนเราเบื้องต้นไปนี่ กี่เมตรก่อนเราจะนับเป็นถอหนึ่งถอนเนี่ยมันจะมีอยู่4 เมตรนะเนี่ย ถอหนึ่งถอนจะมีด้วยกัน4 เมตรเราจะนับจำนวนถอเอานะ 1 2 12 12 13 ท่อนนะ จากท่อเมนทั้งหมดนะ 13 ท่อน 4 เมตร 13 คูณ 4 นะ 13 คูณ 4 เมตรก็ตก 10 ก็ 40 10 4 1 2 8 4 3 12 52 เมตรละเนี่ย จากต้น จากปากท่อ จากปากบ่อ มาถึงตรงเนี้ย ไอ้คราวนี้ ในการวางระบบน้ำ เราจะท่อเมนขวางมานะ ท่อเมนขวางมา แล้วเราก็จะใช้ระบบนี่สาย PE ในการเป็นตัวดึงเข้าไร่ ดึงเข้าไปในสวนกกไม้ หรือกกต้นไม้เราที่เราจะปลูกนะ เราจะใช้สาย PE นี่ สาย PE สาย PE ก็มีหลายแบบอยู่ที่เราต้องการนะ ยิ่งแพงหน่อยก็คุณภาพก็ดีหน่อย จะทนความร้อนได้หน่อย ไม่ค่อยกรอบ นี่ละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกต่อว่า ไอ้ตะกี้นี่สะท่อเมนมาแล้ว 42 ถ้าเกิดเราจะดันเข้าสาย PE แบบนี้ มันยาวได้ที่เท่าไหร่ แล้วน้ำจะออกไหม ถ้าเกิดเราหลามสายไปเนี่ย แรงดันน้ำจะถึงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาวัดกันว่ามันจะไปได้ไกลอีกเท่าไหร่อีกนะ เรามาลองวัดกันดูว่าความยาวจะยาวกี่เมตร โดยใช้ท่อเป็นการวัด หนึ่ง หนึ่ง สอง 24 25 26 ทั้งหมด 26 26 คูณ 4 80 104 เมตร เอ๊ะ 10 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความยาวอยู่ที่ นี่ 104 เมตร นู่นอีก 52 156 เมตรนะ จากปากบ่อมาถึงต้นมะพร้าวต้นสุดท้ายของสวน น้ำจะยังไหลไหม อันนี้ปั๊มสเมิร์ทระบบ AC DC นะ เรามาเปิดดูกัน นี่ ป๊าด นี่แน่ ความไกลของน้ำวัดดู จากหัวสปริงเกอร์มินิ หนึ่ง สอง ความแรงอยู่ประมาณ 2 คืบ อันนี้จากการเจาะสายดูทั้งหมด 17 หัวนะ ตลอดเนี่ย มีต้นมะพร้าวทั้งหมด 17 ต้นนะ ความแรงถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ สรุปแล้วดันได้ไกล 156 เมตรได้แน่ๆ